สวัสดีจ้าทุกคนพบกับกินเที่ยวพาเพลินค่ะ วันนี้แม่พามาอยู่ที่วัดใหม่นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ นี่ค่ะมาดูกันทุกคนเคยเห็นเซียมซียักษ์ไหม นี่นะคะ เซียมซียักษ์นะคะ เดี๋ยวแม่จะให้พ่อกับ ลูกๆเสี่ยงเซียมซีนะคะ มีช้างเอราวัณด้วยนะคะ ช้างสามเสียนตรงนู้นนะคะ แล้วนี่มีนะคะ มีสาม เดี๋ยวรอพ่อก่อน พ่อเขาไหว้ รอห้าอยู่ เนี่ยค่ะทุกคน แม่นำเสนอมาก มาตามรีวิวอีกแล้วค่ะ โอ้ดู เซียมซีใหญ่มากทุกคน อ้าวเชิญค่ะ ทุกครับก่อนแล้วเขาจะเสี่ยงเซียมซีอ้วนกับพ่อไป น้องอิวอยู่กับแม่ก่อน มันใหญ่ อ่ะ ทุกครับก่อนนะ เอาเสี่ยงตัวไหน <laughs> โอ้โห อ่ะเอาอันเดียวนะ อันเดียวนะ เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อีพี่ดูดิลูกอีพี่ดูดิว่าได้เท่าไหร่ ได้เลข8ใช่ไหมอ่ะอ้วนได้แล้วอ้วนเลขที่เท่าไหร่
อ้วนได้สาม
อ่าโอเค พ่อได้8อ้วนได้3ใช่ไหม โอเค
มียักษ์ตัว มียักษ์ด้วยแม่มียักษ์ข้างในมียักษ์ข้างใน
อีวี่อยากไอ้นี่ไหมอีวี่อยากทำไหมลูกทำไหวไหม อ่ะ อ่ะ
ทำไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวมาให้แม่ด้วยพ่อ มายืนถ่ายแม่หน่อย เดี๋ยวแม่จะถ่ายแม่จะพ่อยืนอย่างงี้เดี๋ยวแม่จะลองดูดิ้ง ตัวไหนดี
ไปหาดูแปลว่าหาดู
ของพ่อ8ของอ้วน3ใช่ไหม เอาตรงกลางนี่แหละ จะไหวไหมเนี่ย
มาเริ่มกันว่าแปดนะคะ ได้แปดแปดเหมือนพ่อเลยค่ะ
อ้าว8เหมือนกันเลยเหรอลูก
ใช่แปดเหมือนพ่อเลย
คนนี่นะคะ ได้8นะคะทุกคน
ได้แปดเหมือนพ่อ
8 8เหมือนกันเลย โอเคเอา เอาอันเดียวนะเอาสู้ สองพ่อลูกเอา อีกนิดนึงอีกนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว พอเบาเบาอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้แล้วเลขอะไรลูก
ได้9
โอเค ได้9ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อีบี้ได้9อ้วนได้3แม่กับพ่อได้8
หาที่อ่านไม่เจอ
อ่ะ ซื้อเลยนะ88งวดเนี้ย นี่ค่ะ ทุกคน นี่ค่ะบริเวณวัดนะคะ มีช้างมีอะไร สวยงามมากเลย
ได้ออกสีริ้วภาพแล้ว
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ